ค่ะคลิปนี้นะคะครูนัทจะพามาที่ห้องเก็บสมบัติของพระเจ้าพิมพิสารแคว้นมคธในกรุงราชคฤห์นะคะ ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยคือเขา ที่เขาเจาะลงไปนะคะ เพื่อเป็นห้องเก็บสมบัติที่อยู่ด้านใน พระเจ้าพิมพิสารเอาสมบัติมาเก็บไว้ที่นี่ นะคะ เป็นตำนานเป็นเรื่องราวเป็นเรื่องเล่า และที่นี่ยังมีอะไรอีกมากมายที่น่าสนใจตามมาดูกันค่ะ นะคะที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย คือเขาเชื่อว่าเป็นประตูเก็บสมบัติ ประตูห้องเก็บสมบัติ ห้องเก็บสมบัติจะอยู่หลังประตูนี้นะคะเขาเชื่อว่าพระเจ้าพิมพิสารเอาสมบัติมาฝังไว้หลังประตูเนี้ยภายในถ้ำ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยที่มีอังกฤษนะคะเข้ามายึดอินเดีย ทหารอังกฤษเนี่ยพยายามที่จะยิงปืนเข้ามา และตรงนี้เป็นรอยกระสุน พยายามจะยิงเพื่อทำลายประตูนี้ไม่สามารถทำลายประตูนี้ได้ แล้วก็ไม่มีใครสามารถทำลายประตูนี้ได้นะคะ แต่มันมีวิธีการเปิดประตูนี้ เพราะว่ามีคาถาเปิดประตู อยู่ที่ตรงนี้ จะเป็นคาถาเปิดประตูที่เขาสลักเอาไว้นะคะ แต่คาถาเปิดประตูนี้ไม่มีใครอ่านได้ เขาเชื่อว่าถ้าใครสามารถอ่านคาถาเหล่านี้ได้เนี่ยก็จะสามารถเปิดประตูได้ และอีกความเชื่อหนึ่งคือเชื่อว่า พระภิกษุหรือใครก็ตามที่ทรงอภิญญาที่มีบุญจะสามารถหายตัวเข้าไปในประตูนี้ได้ ซึ่งประตูนี้จะเชื่อมกับสัตบัญคูหา สามารถเข้าทางประตูนี้แล้วก็ลอดเขาผ่านไปถึงถ้ำสัตบัญคูหาได้ค่ะ เรื่องเป็นแบบนี้ ให้เพื่อนๆดูรูปสลักเหล่านี้นะคะ แล้วรูปสลักเหล่านี้ล่ะเพื่อนๆคิดว่าเป็นใคร หมอตาลคิดว่าเป็นใคร
หนูคิดว่าเป็นพระพุทธเจ้านะคะ เท่าที่แบบดูจากรูปนะ
ดูจากภาพจำที่เราเคยจำได้
ใช่ที่เรารู้สึกเพราะว่านั่งสมาธิ
เพราะเพื่อนๆรู้ไหมว่าศาสดาของศาสนาเชนคือศาสนาของศาสนาเชน คือศาสดามหาวีระ นะคะลัทธินุ่งลมห่มฟ้ามีรูปร่างเหมือนพระพุทธเจ้าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นรูปเหล่านี้ไม่ใช่รูปของพระพุทธเจ้าอะไรที่ทำให้เรารู้ เพราะภาพเหล่านี้เปลือยทั้งหมด ไม่มีสบง ไม่มีสังคติ ไม่มีสบงไม่มีสังคติ ซึ่งเป็นไปไม่ได้ในพระไตรปิฎกนะคะ บันทึกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย เราจะเห็นฉากเลยเวลาพระพุทธเจ้าออกบิณฑบาตพระพุทธเจ้า ถือบาตรและจีวรแปลว่าสวมบาตรแปลว่าถือบาตรและสวมจีวรครองจีวรครองสังคติครองสบงเรียบร้อยนะคะอุดค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยไม่มีเครื่องนุ่งห่ม
ค่ะ อืม
ของพระพุทธเจ้าเลยเพราะฉะนั้นเราจึงเชื่อว่าอันเนี้ยไม่ใช่คือไม่ใช่เชื่อละฟันธงค่ะ
ชัดเจนค่ะครู
สิ่งสำคัญนะคะที่ชี้ให้เราเห็นว่ารูปสลักนี้ไม่ใช่รูปของพระพุทธเจ้าอ้าวตาลเข้ามาดูเลยเห็นอันนี้ไหม
ชัดๆเลยขออนุญาตนะคะ
อันเนี้ย คือ อวัยวะ หรือที่เราเรียกว่าองคชาตนะคะซึ่งอันเนี้ยดูลักษณะเนี่ยรูปเห็นไหมเขาสลักห้อยลงมาอย่างเงี้ย เหมือนของคนปกติ แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นมหาบุรุษผู้มีมหาปุริลักษณะพระคุยหะของพระพุทธเจ้าจะเร้นเข้าไป หมายความว่าเมื่อไม่ใช้ จะเร้นเข้าไปในฝัก เหมือนกับล้อเครื่องบิน ที่ถูกเก็บเข้าไป ใต้ท้องเครื่องบินอย่างนั้น
ขอบคุณสำหรับความรู้ดีๆจากครูนัทค่ะ